สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำการบวกลบคูณหารในโปรแกรม LapVIEW กันนะครับ เริ่มแรกให้คุณเปิดไปที่โปรแกรม LapVIEW กันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรม LapVIEW ได้แล้ว ให้กดไปที่ไฟล์ แล้วก็กด New ตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นเป็น Block Diagram กับ Front Panel เป็นสองหน้าแบบนี้ครับ เมื่อขึ้นเสร็จแล้วให้คุณกดคลิกขวาที่ตัว Front Panel แล้วก็เลือกไปที่ Numeric แล้วก็เลือก Numeric Control มาตัวหนึ่ง Numeric ตัวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Input หนึ่ง คลิกขวา แล้วก็เลือกไปที่ Numeric เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เลือก Knob นะครับ มาตัวหนึ่ง ตัวปุ่มปรับนั่นเอง Knob ตัวนี้เปลี่ยนชื่อจาก Knob เป็น Input สอง นะครับ ต่อมาให้ไปที่ Numeric เอ่อ Numeric ไปเลือก Numeric Indicator มาตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณขี้เกียจเลือกแบบว่าเลือก Numeric มาอีกตัวหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถคุมนี้ กด Ctrl ค้างแล้วก็ลากออกมาได้นะครับ มันก็จะเหมือนเป็นการ Copy ออกมานะครับ ต่อมาให้เลือกตัวแอปตัวมิเตอร์มาตัวหนึ่งครับ มาวางไว้ เลือกเกจมาตัวหนึ่ง เลือกแท้งมาตัวหนึ่งนะครับ หรือเรียกว่าบาร์ก็ได้ในตัวนะครับ วางไว้ โทษครับ ไม่ใช่บาร์ ตัวนี้ลบไปก่อน ให้ไปเลือกที่ Numeric เอ Numeric แล้วก็ไปเลือกที่ Tank ครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปให้ไปเลือกที่ Numeric เดิมครับ แล้วก็ไปเลือก Thermometer มาตัวหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมา ให้กดคลิกขวาที่เหมือนเดิม กดที่ Numeric แล้วก็เลือกตัว Numeric Control มาตัวหนึ่ง มาวางไว้ Numeric ตัวนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Input หนึ่ง Display นะครับ ผมเขียนคำด้านหน้า Input เป็นคำย่อนะครับ เป็น ไอ เอ็น พี ส่วนตัวนี้เป็นเป็น Input สอง Display เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนจาก Numeric สาม เป็น Delay Time นะครับ พวกนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนไปให้หมดเลย เปลี่ยนชื่อหมด App Display ครับแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงส่วนนี้ แล้วก็มาที่ส่วนนี้ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ ให้คลิกขวา แล้วเลือกไปที่ Structure เลือก while loop คลุมไปเลย มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้